สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาทอดหมูกระจกเด้อจ้า เพราะว่าเฮามีมันอยู่เนาะ มันที่ว่าเฮาเลาะออกจากหนังหมูเนาะ หนังหมูที่เฮาเอาไปเฮ็ดแคบหมูนั่นแหละจ้ะ ให้มันมันเหลือนะ เราก็จะมาทำหมูกระจก แต่ว่าต้มแล้วเด้อจ้ะ อันนี้แป้งข้าวเจ้าจ้ะ กะประมาณเอาเด้อจ้ะ ปรุงรสสักหน่อยเนาะ รสดีแล้วจ้ะ ใส่อะไรมันเยอะ งาเด้อจ้ะ ใส่งาเข้าไป โอ้ย อย่าเยอะ ผงปรุงรสนิดหน่อยแล้วจ้ะ เพื่อให้มันมีรสชาติ พอ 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 พริกไทย พริกไทยเจ้าคุณ ปรุงรสตามใจคนกินนี่แหละจ้ะ ตอนนี้เราก็สิผสมน้ำลงไปนิดหน่อยด้วยจ้ะ เป็นน้ำเย็น ไม่ต้องเยอะหรอกด้วยจ้ะ เอาพอมันเหลวๆ ก็พอ เหลวเปียว ก็ประมาณนี้แหละจ้ะนี่ นี่ก็ใช้ได้แล้วนี่ แป้งไม่เยอะเกินไป น้ำไม่เยอะเกินไป เพราะแป้งมันเขือบๆ ด้วยจ้ะ โอเค เฮาก็สิพักมันสักพักหนึ่งจ้ะ แล้วเฮาก็สิทำการทอดมันเลย โอ้ย มันนี่ฮ้อน ตับสิแตก ฮ้อน หายฮ้อนขาด เฮ้ย โอ้ย ทอดสักพักมันก็หดจ้ะ หมูกระจก หรือว่าหมูกระจอก ก็ว่ากันไป ก็สิปล่อยไว้จั่งซี้เด้อจ้ะ เหลืองสักพักเฮาจั่งสิมาคนเล่มันจ้ะ เฮาก็สิทอดจนเหลืองกรอบเลยเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ผ่อนไฟเป็นไฟกลาง โอ้ย ฮ้อนตับสิแตก อากาศฮ้อน ฮ้อนแฮงอีหลี ตอนนี้เหลืองสวยมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ สีสันสวยงาม ถ้ามันเซาแตกปอกๆ แปกๆ นี่ก็เป็นอันว่าใช้ได้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ สีสันสวยงามมาก ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเด้อจ้ะ น้ำมันมันเซาเดือดแล้ว ก็หมูกระจกเราก็กรอบเต็มที่แล้วจ้ะ เราก็จะตักขึ้น เอาเหี่ยไปทั่วทีปทั่วแดน มา บัดนี้เราก็จะเอาอันใหม่ลงด้วยจ้ะ ก็สิทอดจนว่ามันหมดนั่นแหละจ้ะ ทอดสามครั้ง ทอดสามครั้งก็จะหมดพอดี หมูกระจก 2 โลได้หรือวะนี่ ทอดออกมาได้ก็ประมาณก็สิได้โลครึ่งน่ะ ใส่กับโลนิดๆ นี่เป็นกระทะสุดท้ายจ้ะ ยังไม่กรอบเลยจ้ะ เพราะว่ามันยังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ ทอดจะว่าน้ำมันมันหายเดือดนั่นแหละ ก็หมายถึงว่ากรอบ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ กรอบเต็มที่แล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้เราก็จะตักขึ้นแล้วจ้ะ เพราะว่าน้ำมันมันหายเดือดปุบปับปุบปับแล้วเนาะ แล้วเราก็จะทำเมนูต่อไป เป็นเมนูซอสสปาเกตตี้ให้พ่อบ้านจ้ะ หมูกระจกใส่งาของเรากะเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้าดังแบบจั่งซี้เด้อ หมายถึงว่ากรอบดีแล้วจ้ะ นี่ แต่ข้อยกินบ่ไหวดอก เพราะว่านี่ข้อยปวดฟัน ปวดมาก ยังร้อนอยู่ นี่จ้ะ มันสิดังคลิกคลิกคลิกนี่ กรอบมากจ้ะ เดี๋ยวเมนูต่อไปเราจะไปทำซอสสปาเกตตี้ให้พ่อบ้านจ้ะ ต่อจ้า หลังจากทอดหมูกระจก ทำซอสสปาเกตตี้จ้ะ ใช้เนยด้วยจ้ะ หอมหัวใหญ่ลงไปผัดเลยเด้อจ้ะ จะไม่มีเนื้อสัตว์วันนี้ ผัดหอมหัวใหญ่จนว่ามันหอมแล้วจ้ะเด้อ หอมหัวใหญ่กับเนย เขือเทศสดลงไปผัดเลยเด้อจ้ะ เกลือเด้อจ้ะ น้ำตาลเดี๋ยว ตาลนิดหน่อย เป็นน้ำตาลเด้อจ้ะ ผงปาปริกาจ้ะ เราก็จะเพิ่มซอสมะเขือเทศเข้าไปหน่อย เพื่อรสชาติจ้ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากหรอกจ้ะ ไม่ต้องเติมน้ำนั่น ก็มีชีสแผ่นใส่เข้าไป จนมันละลายเลยจ้ะ มันจะเป็นอาหารง่ายๆ ชีสที่ใส่ลงไปก็ละลายแล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็จะเป็นใบโหระพาฝรั่งใส่เข้าไป เพิ่มความหอม แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ปิดไฟจ้ะ แล้วก็จะเอาไปราดใส่สปาเกตตี้ ง่าย แต่ว่ารับรองอร่อยจริงจ้ะ โอเคจ้ะ อาหารวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ก็มีหมูกระจกแล้วก็สปาเกตตี้นะ ด้วยซอสมะเขือเทศสดๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นตากินบ่จ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า